เย็บแผลผ้าแบบแป๊ะๆซ่อมกางเกงเด็กง่ายๆไม่ต้องโยนทิ้ง วิธีเย็บผ้าให้เรียบร้อยสวยแป๊ะโดยเฉพาะกับกางเกงเด็กที่ขาดตรงลูกลาง เริ่มต้นจากข้างในดึงเข็มออกจากด้านในของผ้า เย็บสลับซ้ายขวา ดันเข็มไปทางขวาแค่เล็กน้อยแล้วดึงออก จากนั้นสลับไปทางซ้ายแล้วดันเข็มออกมาอีก ทำสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆคล้ายการเดินเข็ม เดินเข็มให้สม่ำเสมอเย็บชิดๆหนาแน่นและเรียงสวยทั้งด้านซ้ายและขวา ใช้รูเข็มเดิมช่วยนำทางถ้าเคยเย็บแล้วผ้าอาจมีรูเดิมอยู่ให้ใช้เข็มแทงตามรูเดิมจะทำให้แนวเย็บตรงและเรียบ เหมาะกับผ้าทุกแบบไม่ว่าจะมีซับในหรือไม่ก็ตามถ้ามีรูเปิดเราก็เย็บได้ด้วยวิธีนี้ จบงานแบบมือโปร พอเย็บจนสุดแล้วให้ผูกปมที่ปลายด้าย ดันเข็มเข้าไปในช่องว่างใกล้ๆเพื่อซ่อนปม ดึงให้แน่นจากนั้นตัดได้ส่วนเกินออก ผลลัพธ์ที่ได้แน่นไม่หลุดง่ายเย็บเนียนเหมือนไม่เคยขาดมาก่อน เรียบง่ายแต่ดูดีซ่อมผ้าเองได้ไม่ต้องง้อร้าน